จากเรื่องจากเรื่องของยาเสพติดนะครับมาต่อกันที่เชื้อไวรัสอีโบลากระทรวงสาธารณสุขประกาศให้สี่ประเทศเป็นประเทศที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาเพื่อให้การควบคุมโรคมีประสิทธิภาพขณะที่ผลเลือดของหญิงสาวชาวกินีออกมาเป็นลบแสดงว่าไม่ติดเชื้อโรคไวรัสอีโบลาครับ
หนึ่งนะฮะผู้ป่วยคนนี้เข้าข่ายสอบสวนโรคขอยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับยังไม่ได้เป็นโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา นะครับ หนึ่งเป็นไข้กลับจากประเทศสี่ประเทศเพราะฉะนั้นเราเข้าสู่ระบบ ระวังโรคอีโบลา
นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการพบหญิงชาวกินีอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่เดินทางมาจากประเทศกินีและมีไข้สูงหลังเข้ามาพำนักในไทยได้ สาม วันว่าขณะนี้ได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลประจำจังหวัดและถือเป็นผู้เข้าข่ายสอบสวนติดเชื้อไวรัสอีโบลาขณะที่ผลการตรวจเลือดจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ออกมาเป็นลบแสดงว่าหญิงชาวกินีไม่ติดเชื้อโรคไวรัสอีโบลา ทำให้ขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง สิบหก คนมีทั้งชาวไทยและต่างชาติแต่ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกเพราะว่าเชื้อนี้จะติดต่อด้วยการสัมผัสกับผู้ป่วยและสารคัดหลั่งจากตัวผู้ป่วยเท่านั้นหากใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขณะที่วันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้สี่ประเทศเป็นเขตติดโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาคือกินีเซราลีโอนไลบีเรียและเมืองลากอสประเทศไนจีเรียเพื่อให้การควบคุมโรคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะทำให้การนำตัวบุคคลที่เดินทางมาจากประเทศทั้งสี่และเข้าข่ายต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโรคได้รวดเร็วขึ้นครับ
ต่อกันที่ความ